สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้ จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดขึ้นช่วงฤดูใบไม้ผลิเช่นกันค่ะ นั่นก็คือเจ้าดอก Bleeding Heart นะคะ หรือว่าบางท่านก็จะเรียกว่า Dicentra นะคะ ส่วนชื่อภาษาไทยนะคะ มีชื่อที่สวยงามมากๆค่ะ นั่นก็คือหทัยหยาดทิพย์นะคะ หรือชื่ออื่นๆที่บางคนเรียกนะคะ ก็มีดอกไม้เจ้าน้ำตานะคะ หรือว่าดอกโลหิตแห่งหัวใจค่ะ ส่วนภาษาเยอรมันนะคะ จะเรียกว่า Tränen des Herz ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าดอกไม้สวยๆชนิดนี้กันสั้นๆนะคะ ดอกหทัยหยาดทิพย์หรือดอกโลหิตแห่งหัวใจ หรือบางท่านเรียกว่าดอกไม้เจ้าน้ำตานั้นนะคะ เป็นดอกไม้ที่สามารถบ่งบอกความในใจที่มีให้กันมานานมากๆหลายร้อยปีมาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อรัก ระลึกถึง ขอบคุณ หรือขอโทษนะคะ หรือจะเป็นการสื่อความรักนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ก็นิยมให้กันในวันวาเลนไทน์เช่นกันค่ะ พันไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นไม้ล้มลุกค่ะ มีอายุหลายปี มีพุ่มสูงได้ถึง 120 เซนติเมตรเลยนะคะ มีรากเหง้าอยู่ใต้ดินนะคะ ใบจะแตกออกจากช่อที่ปลายกิ่งนะคะ ในลักษณะเป็นช่อประกอบด้วย 3 ใบย่อยค่ะ แล้วก็ลักษณะใบย่อยจะมีเป็นหยักเว้าลึกนะคะ แยกกันเป็น 3 ส่วนค่ะ แผ่นใบจะเป็นสีเขียวเข้ม ขอบใบจะเป็นใบหยักนะคะ ส่วนลักษณะดอกนะคะ จะคล้ายกับหัวใจเรียงกันเป็นแถว สวยแปลกตามากๆค่ะ อาจจะพบได้หลายสีนะคะ เช่นชมพู ขาว เหลือง ม่วง ฟ้า และสีดำค่ะเพื่อนๆ จากลักษณะการออกดอกนะคะ คือเมื่อดอกผลิใหม่ๆนะคะ ที่ปลายแหลมของหัวใจด้านล่าง จะมีติ่งรูปร่างคล้ายหยดน้ำ มีสีแดงๆ ดูเหมือนหยดเลือด และเมื่อออกดอกเริ่มบานนะคะ ตัวหยดนี้จะเปิดออกให้เห็นสีขาวๆอยู่ข้างในค่ะ จะเหมือนหยดน้ำไหลออกมาจากหัวใจค่ะ ช่วงระยะเวลาที่ดอกไม้ชนิดนี้จะบานนะคะ ก็คือประมาณเดือนเมษาแล้วก็ถึงเดือนพฤษภาคมค่ะเพื่อนๆ ก็คือฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ หทัยหยาดทิพย์เป็นไม้ประดับที่ปลูกและก็เลี้ยงง่ายนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินที่ร่วนซุย ระบายน้ำดี และอุดมไปด้วยอินทรีย์วัตถุค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ต้องการแดดรำไรถึงเต็มวันค่ะ แต่ไม่ชอบน้ำขังแฉะ และนิยมปลูกประดับสวนทั่วไปในหลายๆประเทศนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ของต้นหทัยหยาดทิพย์นะคะ ก็ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะ หรือแยกรากเหง้าไปปลูกนะคะ รากของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกระชายค่ะเพื่อนๆ จะมีลักษณะเป็นเหง้านะคะ อย่างที่บอกนะคะ เขาจะบานในช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภานะคะ พอเริ่มปลายเดือนมิถุนากรกฎาเขาก็จะเริ่มร่วงโรย แล้วก็ใบเขาก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งนะคะ แล้วเขาก็จะตายไปนะคะ แต่รากของเขายังอยู่ใต้ดินนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวเขาก็จะพักผ่อนนะคะ พอถึงหน้าฤดูใบไม้ผลิของปีต่อไป เขาก็จะผุดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้เราได้รับชมความสวยงามค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้จะมีหลายสีนะคะ มีสีชมพู สีขาว สีเหลือง สีม่วง ฟ้า แล้วก็สีดำนะคะ แต่ว่าในวันนี้เราหาได้แค่สีชมพูนะคะเพื่อนๆ แต่ที่อยากนำเสนอก็คือเขามีรูปร่างลักษณะที่สวยงามแล้วก็แปลกตานะคะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นค่ะ นอกจากนี้ชื่อภาษาไทยของเขาก็มีความไพเราะมากๆเลยนะคะ หทัยหยาดทิพย์ ค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้รู้จักกับดอกไม้ชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นในด้านรูปร่างลักษณะนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปแล้วก็คลิปจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน แล้วเจอกับช่องชีวิตติดดิน in Germany ใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ